สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้จะพามาดูกับซีรีส์ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะซึ่งเพิ่งกำลังจะเข้ามาเป็นเซตเลยนะครับผมโอ้โหสวยงามมากคือปืน QBZ19 นางฟ้านั่นเองซีรีส์นางฟ้านะครับเซตนางฟ้าเลยนะฮะนี่มีโซ่ แทรกกุญแจมือมาพร้อมนะฮะ <laughs> แล้วก็ปืนนี้นะฮะมีซูมได้ด้วยนะครับผมก็มาพร้อมกับเซตปืนพกแล้วก็โซ่เลยนะครับ เปิดมายังไม่ทันไรก็ได้ยินเสียงบีบุกโหมกระหน่ำเข้ามา แต่ว่าเพื่อนก็ยังไม่ได้โผล่มาครับแล้วหายไป2ครับด้วย AK แล้วด้านบนก็มีอีกอย่างนี้กระโดดพร้อมโอ้โหมา2เลยยิงข้างล่างก่อน1ตัวแล้วก็ยิงข้างบนหายไปเป็นไอคอนสังหาร headshot เข้าไปเป็นไอคอนสังหารเดียวกับอ้าวล่วง <laughs> ยังพูดไม่ทันจบ นะฮะก็แน่นอนว่าเป็นซีรีส์เดียวกันก็เป็นไอคอนสังหารเดียวกับปืนลูดนางฟ้านั่นเองนะครับคุณสมบัติของเซตนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากครับผมเพิ่มกระสุนในจำนวนแมกกาซีน2นัดนะฮะ ยิงอัดไปก่อนนะครับผม เป็นปืนที่อยู่ในซีรีส์ของ Assault Rifle นะฮะ มีปีกสวยงามแล้วก็สามารถซูมได้ด้วยแต่ว่า ผมไม่แนะนำนะครับกล้องเกมนี้กล้องของปืนเกมนี้นะไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> แนะนำว่าเล่นแบบธรรมดาดีกว่านะครับ โอเคแล้วหลังจากที่ B หลุดเพื่อนก็ถาโถมเข้าไปแล้ว top ไปกลางครับผม double headshot เข้าไปตำแหน่งกลางจุดๆนี้แล้วผู้เล่น4-2เอ้ยเห็นนะครับเห็นอยู่แวบๆวัมๆโอ้โหยิงไม่โดนไม่ตายนะครับแล้วเพื่อนเก็บ headshot เข้าไป นะฮะโอ้โหดูสิ โอ้ยโดนระเบิดเหมือนกัน แล้วก็เอาระเบิดขว้างกลับไปแฟดหน้าวิงวิงแบบนี้ยังไง กระโดดขึ้นไปยิงเรียบร้อยครับผม win ที่2ก็จบอย่างรวดเร็วฮะ ตามมาเป็น1-1 win นะครับ วันนี้มากับ QBZ19 นางฟ้านั่นเอง ครับซึ่งมีเซตที่สวยงามผมชอบโซ่เขานะชอบโซ่เลยแหละสวยเลยแหละ แต่เหมือนจะฟันไม่ค่อยดีแล้วครับแล้วกล้องก็ ลองปรับมา กล้องก็ไม่ได้ซูมไกลเท่าไหร่นะครับเป็นคล้ายๆสโคปนะฮะ ตำแหน่งของ A ก็ยังมีคนอยู่กลางก็มีท็อปไป แล้วยิงเข้าไปตำแหน่งนี้โผล่เข้ามาอย่างนั้นจะไหวหรือเปล่าบุยเข้าไปแล้วก็โดน M4 ทานนะครับด้วย LQ ยิงกลับมา เห็นไหมกล้องมันก็เป็นแค่สโคปเฉยๆนะ ผู้เล่น4-4นะครับแล้วฝั่ง A จุดๆนู้นหมายเลข4เพื่อนก็ยิงอยู่ยิงทะลุไม้เข้าไป4-3ครับ แล้วระเบิดตกตำแหน่งของเพื่อน อ้าวแล้ว A หายไป1ใจเย็นแล้วมีเพื่อนกระโดดวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาเสียงรู้สึกเหมือนจะซ้อนหรือเปล่าเหมือนจะมาตำแหน่งกลางหรือเปล่าวะนั่นไงมาตำแหน่งกลางก็เสร็จเรายิงไปสิครับตอนนี้ผู้เล่น3 ต่อ 2ก็ระเบิดตกตรงนู้นแล้วก็รู้สึกว่าจะมีคนเอาหรือเปล่า นะฮะหมายเลข4เมื่อกี้เขาอยู่ตรงนู้นนะ แล้วกระโดดมาอย่างรวดเร็ว ขอเช็คตำแหน่งนี้ ขอเข้ามา B ก่อนครับไม่รู้ว่าเก็บระเบิดแล้วมา B หรือเปล่า เอ๊ะแต่เพื่อนยังอยู่บอกว่าระเบิดอยู่ตำแหน่งนู้นนะ เอาแล้วหายไป1 VN นะฮะ VN เจอท็อปครับเวียดนามด้วยกัน แล้วระเบิดตกตำแหน่งของ A ยาว ตรงนี้ขอเช็คก่อนมีหรือเปล่าผู้เล่น2 ต่อ 2ครับผมจากได้เปรียบ3 ต่อ 2นะตอนนี้ เอ้าเพื่อนโดน headshot ไป เห็นแล้วครับเห็นแบบนี้ขอเอาระเบิดง้างไปก่อนอุ้ยเห็นอีกหนึ่งตัว แล้วยังไงได้ระเบิดตรงตัวแฟดเต็มหน้าเลยตำแหน่งนี้จุดข้างบนรู้พิกัดแล้วอุ้ยซากเจ็บขนาดนี้เอาปืนพกไปยิงเลยครับผม ยิงอัดไปล่วงครับด้วยปืนพก นางฟ้านั่นเองนะซีรีส์นี้ก็สวยงามกันเลยทีเดียวแต่ปืนพกแนะนำว่า ถ้าไม่ซากจริงอย่าไปบวกนะฮะยิงช้ามากนะครับผมแรงก็จริงแต่ชิงช้าแล้วเบาเข้าใจปะอารมณ์ประมาณช้าแล้วดีดเอาหู snipe ยิงอัดกล่อง ยิงอัดไม้มา LQ นะครับตอนแรกเขาเล่นพิมพ์สีทานไม่ใช่เหรอ อย่างนี้ยังไงเพื่อนยิงไปบวกตำแหน่งนี้ยิงกลางแล้วโดนซ้อนเข้ามาล่วงเป็น1แล้วโดนเพื่อนซ้อนกลับมาผู้เล่น3 ต่อ 3ตำแหน่งนี้ snipe ก็ดักอยู่ แล้วตำแหน่งกลางจุดมียิงเข้ามาอย่างนี้ยังไงโอ้โหยิงอย่างนี้พลาดหรือเปล่าได้ปืนพกเข้าไปผู้เล่น2 ต่อ 1 2 ต่อ 2สิฮะ ระเบิดมันตกจุดกลาง แล้วไม่เฝ้าระเบิดอย่างนี้มาไงมาปะหน้ากันหรือเปล่าจะแดม นั่นเอง อุ๊ยล่วงแน่นอนได้หรือเปล่าปืนพกต่อปืนพกนะฮะยิงแล้วเป็นลูกปีกขึ้นมาเลยครับผมคุณสมบัติของซีรีส์นางฟ้านะ เหมือนจะ รู้พิกัดแล้วว่า A เข้าไปแน่นอน อย่างนี้ยังไงเล่นกระโดดลงมาข้างล่างนะครับ น่าจะ B หรือเปล่า B เห็นตัวหนึ่งแล้วก็โอ้โหโดน snipe headshot เข้าไปมี B1 A1 นะฮะ ก็ กลายเป็นเกมเร็วเหมือนกันครับ2 ต่อ 2 อย่างรวดเร็วฮะสลับฝั่งไปเป็นที่เรียบร้อย โอเค สลับฝั่งมาแล้วก็ขอไป B ก่อนครับ มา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  แล้วโดน snipe อีกแล้วครับผม LQ เขาเปลี่ยนจาก M4 ไปเป็น snipe ใช้ติดใจนะฮะ ก็ขอดักก่อนนะ แล้วโดนไปอีก1แล้วโดนไปอีก2แบบนี้จะยังไงแล้วโดนไปอีก3โอ้โหปรากฏว่า 4R ไม่น่าจะไหว โอ้โหมานะครับผม damage 29นะครับก็ประมาณ M4 นะประมาณ M4 อุ้ยเลือดครึ่งหลอดอุ้ยข้างหลังมาไม่ทันฮะต้องเลือกยิง1ตัวก่อน นะครับ โดนนำเป็น3-2เกมแล้วทีนี้ โอเค ยังไหวอยู่นะฮะ ชอบยิงโซ่สวยงามนะ ตัวปืนก็สวยนะครับมีลำกล้องให้ด้วยนะปืนนี้ QBZ19 นางฟ้านะ ยิงอัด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 ไปก่อน แล้วตำแหน่งนี้ B เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มา ผู้เล่น4-3 3-4แล้วหายไป1ตำแหน่ง B ก็มีหายไป A ก็หายไปด้วย แล้ว C4 มันอยู่นี่โอ้โห เพื่อนยิงเก็บคืนเข้าไปมองไม่เห็นเราแบบนี้ขอเนียนๆก่อนฮะวิ่งกลับมาแน่นอนแล้วก็ยิงเข้าไปติดปีกเลย ยิงเข้าไปจนสมมาจะติดปีกนะฮะ ให้รู้ว่ายิงแล้วสาบส่งไปเป็นนางฟ้าเลย <laughs> เป็นปืนใหม่ที่มานะครับเพื่อนมาวางแล้วเฮ้ยนั่นไงมัวออกไปไม่วางแบบนี้ อยู่ได้ยินเสียงแฟดแฟดปักปัก โอ้แฟดเข้ามาอย่างนี้คิดว่าเราจะหน้าวิ่งหรือเปล่าเก็บ headshot เข้าไป ขึ้นตามตีตื้นมาเป็น3-3เก็บไปแล้ว9 kill ครับผม น่าสวยฮะ เป็นปืนซีรีส์ใหม่เป็นชุดใหม่เลยที่เข้ามานะครับซีรีส์เนี่ยเดี๋ยวก็จะมี AK นางฟ้าเข้ามาด้วยนะฮะ ค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียว นะครับแล้วก็มีก่อนหน้านี้ก็มี แท็กนะฮะ ก็เป็นนางฟ้าเหมือนกันแต่ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะฮะ ซีรีส์นี้ก็จะได้รับความนิยม ปืนรุ่นปืนคู่นะฮะ เพื่อนโหมบีเข้ามาแล้ว
Think that I'm a freak when I'm talking to myself, but it's like I was
มา โหมบีเข้ามาแล้วโดนหายไป2อีกแล้วครับกับไกล <laughs> LG เขาไปเล่น AK ชมพูนะฮะ2ต่อ โอ้โห2-5นะก็แลจะไม่ไหวเหมือนจะไม่ไหวนะเขาได้ยินเสียงแล้วก็ยิงกราดสาบส่งเข้าไปก่อน headshot เข้ามา ยิงอัดเข้ามาด้วยอุ้ยกระตุกกระตุก <laughs> กระตุกกระตุกข้อความเข้า อ้าวแล้วหายไป1แบบนั้น VN ยิงเข้ามา เหมือนจะไม่ไหวหรือเปล่าวะ3-1เนี่ย แฟดเข้ามาก่อนพร้อมที่จะบุกเราเต็มที่แล้วหรือเปล่า ครับ3-1แล้วไม่เห็นแบบนี้ยิงเข้าไปแล้วหลังมาว่ะ โดนปืนพกยิงตำแหน่งอย่างไกลไม่ทันนะฮะ โดนขึ้นนำเป็น4-3นะครับ set point หรือเปล่า หรือจะตีตื้นเป็น4-4แล้วก็ตัดสินใน win สุดท้าย ก็ต้องมาเอาใจช่วยแล้วฮะ มาขอกระโดดมาตำแหน่งนี้ก่อนครับ เพื่อนก็ปากันไปอย่างรวดเร็ว โผล่เข้าไป โอ้โหแล้วระเบิด เลือกที่จะเข้าไปจุด A ยาวเหรอ เพื่อน headshot เข้าไปครับท็อป headshot เข้าไป แล้วรู้สึกว่า A สั้นจะหลุดแล้วนะฮะ เพื่อนเจาะเข้าไปได้แล้วครับที่เหลือรู้สึกว่าจะเป็น นั่นไงหายไปอีกหนึ่ง A ยาวล่วงไปแล้วป่ะ ไม่รู้มีซ้อนหรือเปล่าหายไปรัวๆ2ครับที่เหลือน่าจะมาจาก B แล้วนะ ตอนนี้น่าจะเป็น4-4อย่างแน่นอนนะครับถ้าเพื่อนทำการวาง แล้วหายไปอีกหนึ่งนะครับ5-1น่าจะจบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอเอาระเบิดไปตำแหน่งของสั้นก่อน การวางแล้วฮะ5-1แบบนี้ ปาฏิหาริย์ไม่มีจริงแน่นอนนะครับเลือดพันก็น่าจะไม่ไหว เพราะว่าเป็นฝ่ายวางด้วยเป็นฝ่ายมาคู่แบบนี้เห็นได้ยินเสียงจะนั่งก็ headshot เข้ามา ค่อนข้างที่จะ headshot ดีเหมือนกันนะ เกมนี้ ตัดสินใน win สุดท้ายจริงๆด้วย ครับ มา ขอไป B ก่อนเลยละกันแล้วเพื่อนก็ไป A อย่างเร็ว รวดเร็วนะเพื่อนมีความมั่นใจขึ้นเพราะว่า ยิงเข้าไป win เมื่อกี้ไม่เสียผู้เล่นเลยนะฮะแล้วเก็บไป1ก่อนทะลุ LG เข้าไปน่าจะเป็น snipe หรือเปล่าที่ดักนะยิงทะลุไม้เข้าไป แล้วยิงปืนพกเข้าไปรัวๆครับผมเก็บไป2เก็บเป็น3 headshot เข้ามานะฮะ แล้วเก็บไป4อีก1ตัว สุดท้าย ไม่น่าจะนะครับอ้าวระเบิดตกตำแหน่งนี้ โอ้แล้วยิงเข้าไปเห็นแล้วครับเห็นแบบนี้สากหรือเปล่าเรียบร้อยเก็บ5ไม่ใช่เก็บ5ดิ5-4 win เป็นไงบ้างเดี๋ยวดูซิว่า win ต่อ